น้องๆอาจจะเคยเห็นตัวอักษร สี่ ตัวนะครับ บนโปรไฟล์ของเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นบน ไอ จี บน Facebook หรือแม้กระทั่งบน Tinder นะครับของหลายๆคนเลยนะครับ ก็จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษ สี่ ตัวอยู่ ทีนี้น้องๆอาจจะสงสัยว่าคืออะไรนะครับ มันก็คือ MBTI นะครับ Myers-Briggs Type Indicator นะครับ MBTI คือแบบประเมินทางจิตวิทยานะครับ ที่แบ่งคนออกเป็น สิบหก แบบด้วยกันนะครับ พัฒนาโดยชาวอเมริกัน สอง แม่ลูกนะครับ ก็คือ แคทเธอรีน บริกส์ แล้วก็ อิซาเบล ไมเออร์ส นะครับ ซึ่งจริงๆก็พัฒนามาจากทฤษฎีทางจิตวิทยาของนักจิตวิทยาชาวสวิส ชื่อคาร์ล กุสตาฟ ยุงอีกทีหนึ่งนะครับ MBTI นะครับ จะจัดคนออกเป็น สิบหก แบบนะครับ based on สี่ หัวข้อนะครับ ก็คือวิธีการ gain energy วิธีการ get information วิธีการ make decision แล้วก็วิธีการ live your life นะครับ โดยวิธีการแรกนะครับ ก็คือวิธีการ gain energy นะครับ ก็จะแบ่งคนออกเป็น สอง แบบ ก็คือที่เป็น extrovert กับ introvert นะครับ ต้องบอกก่อนว่า extrovert กับ introvert ในที่นี้ไม่ใช่ social skill นะครับ ก็คือไม่ใช่ทักษะในการเข้าสังคมนะครับ บางคนอาจจะคิดว่า extrovert คือคนที่พูดมากนะครับ แล้วก็ introvert เป็นคนที่พูดน้อยเก็บตัวประหม่าเวลาเข้าสังคมอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้จะเป็นคนละความหมายกันนะครับ คน extrovert เนี่ยจะย่อด้วยตัว E นะครับ แล้วก็คนที่เป็น introvert เนี่ยจะย่อด้วยตัว I นะครับ extrovert เนี่ยจะเป็นคนที่รู้สึกได้รับพลังมากขึ้น เมื่อได้ออกไปเข้าสังคมนะครับ หรือว่าไปพูดคุยกับคนอื่น แต่คนประเภท introvert นะครับ จะเป็นคนที่รู้สึกมีพลังมากขึ้น เวลาที่ได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็จะรู้สึกสูญเสียพลังหลังจากที่เขาไป socialize ข้างนอกนะครับ ถ้าคนที่เป็น extrovert เนี่ย ถ้าเราอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับ ก็ให้ฟังสิ่งที่เขาพูดนะครับ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าคน introvert เนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ จะต้องถามนะครับ เพราะสิ่งที่เขาคิดจะอยู่ข้างในหัวเขานะครับ ตัวที่สองเลยก็เป็นวิธีการ get information นะครับ ก็เปรียบเสมือนเลนส์ที่คนใช้มองโลกนะครับ ซึ่งคนทั้งสองประเภทที่จะกล่าวถึงนี้นะครับ ก็จะมีวิธีการมองที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เสมือนเวลาเขามองสิ่งเดียวกันนะครับ แต่เขาเห็นสิ่งที่ต่างกันนะครับ คนประเภทแรกนะครับก็คือ sensing นะครับ ก็คือย่อด้วยตัว S แล้วก็คนประเภทที่สองนะครับก็คือ intuitive นะครับ ก็คือจะย่อด้วยตัว N นะครับ เพราะว่าย่อด้วยตัว I ไม่ได้ เพราะว่ามันจะซ้ำกับ introvert ในข้อแรกนะครับ ถ้ายกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าคนทั้งสองประเภทนะครับ เห็นรูปนี้นะครับ ทั้งสองคนก็จะเห็นสิ่งที่ต่างกันนะครับ คนประเภท sensing เนี่ยก็จะเห็นในเรื่องของเห็นกวาง เห็นรูปสีชมพู เห็นต้นไม้สีเขียวนะครับ ก็คือเป็นรูปกวางอยู่ในธรรมชาติประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าคนประเภท intuitive นะครับ มองรูปนี้เนี่ยเขาก็อาจจะเห็นในเรื่องของความโดดเดี่ยว ความสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมมากกว่าสิ่งที่เป็นรูปลักษณ์ นะครับ สีสันต่างๆนะครับ ส่วนหัวข้อที่สามเลยนะครับ ก็คือวิธีการตัดสินใจนะครับของคนนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือ thinking นะครับ ย่อด้วยตัว T แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือ feeling จะย่อด้วยตัว F นะครับ คนประเภท thinking นะครับ ก็จะตัดสินใจโดยอ้างอิง ตรรกะ ข้อดีข้อเสียข้อมูล fact มากกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นคนประเภท feeling เนี่ย ก็จะตัดสินใจโดยดูว่ามันมีผลกระทบต่อคนอื่นยังไงบ้าง แล้วมันกระทบต่อคุณค่าที่ฉันมียังไงบ้าง สมมุติว่าถ้ายกตัวอย่างคนทั้งแบบ thinking แล้วก็ feeling เนี่ย มองในเรื่องของ ความแฟร์อย่างเงี้ยนะครับ คนประเภท thinking เนี่ย ก็จะมองว่า แฟร์เนี่ยต้อง treat ทุกคนเหมือนกัน แต่ถ้าเป็น feeling type เนี่ย ก็จะมองความแฟร์ในลักษณะของว่าต้อง treat แต่ละคนแตกต่างกันไป ตามความต้องการของแต่ละคนนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือ แล้วเขาใช้ชีวิตยังไงนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น judging ตัว J นะครับ แล้วก็ perceiving ตัว P นะครับ judging เนี่ยไม่ใช่ judgmental นะครับ หรือไม่ใช่คนประเภทที่ชอบตัดสินนะ จะเป็นคนละความหมายกันนะครับ judging เนี่ยจะเป็นคนที่ชอบ organize ชอบจัดการ ชอบจัดระเบียบ ชอบวางแผนนะครับ ส่วน perceiving type เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ flexible go with the flow แล้วก็มี option มากกว่านะครับ สมมุติว่าเรากำลังจะไปเดทกับคนแบบที่เป็น judging type เนี่ย ก็คือเขาจะต้องชอบวางแผน ชอบมี checklist อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็อาจจะถามเขาว่า เออ เธอวันเสาร์ว่างไหม หรือว่าพรุ่งนี้ว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องเป็นการถามล่วงหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะเขาเป็นคนที่ชอบวางแผนนะครับ แต่ถ้าเรากำลังจะไปออกเดทกับ perceiving type นะครับ ก็อาจจะเขาค่อนข้าง go with the flow นะครับ easy flexible นะครับ บางทีเราชวนเขาไปกินข้าวเย็นนี้ เขาอาจจะโอเค แล้วก็พร้อมไปกับเรามากกว่านะครับ นี่เองนะครับ ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆ จะเห็นว่า แค่ตัวเดียวแต่ก็สามารถนำมาใช้กับการ dating ได้นะครับ ก็เลยมีหลายที่นะครับ แล้วก็หลายๆคนนะครับที่นำมาใช้กับการเดทนะครับ ดูว่าคนที่เหมาะกับตัวเองนะครับ จะเป็นแบบไหนหรือว่าดูว่าคนที่ฉันกำลังจะไปเดทด้วยเนี่ยเป็นประเภทไหนนะครับ ก็จะได้ศึกษาแล้วก็วางตัวมีวิธีการสร้างความสัมพันธ์ได้ถูกต้องนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ MBTI ก็เป็นเครื่องมือในการทำความรู้จักทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็รู้จักคนอื่นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัวหรือเป็นแฟนนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจพวกเขามากขึ้นครับ อย่าลืมลองไปทำกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยทำนะครับ ก็จะมีเว็บไซต์หลายๆเว็บเลยนะครับ แค่ search MBTI Personality Type นะครับ ก็จะมีเว็บหลายๆเว็บเลยให้ทำกันฟรีด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ Best Talk จากพี่เบสนะครับ ก็จะมาพูดสาระดีๆ เรื่องอื่นอีก ถ้าน้องๆมีเรื่องไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ยังไงสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ